เปิดหีบสมบัติปึ๊บ เออได้ห้าบาทครับผม เห็นบ่ครับผมบอกแล้ว สะสมเหรียญทองครบยี่สิบเหรียญ แลกเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ยี่สิบบาท โอ้ เห็นบ่ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับมื้อนี้ในช่อง nutmini v สอง ครับผม อ่ามื้อนี้ผมสิมาแจกนะครับ แจก TrueMoney นะครับผม อ่า ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ห้าสิบเก้าบาท สิแจกห้าสิบบาทเนาะครับผมมื้อนี้เนาะ อ่า ครับผมก่อนสิไปแจกนี่เฮาไปเบิ่งนี่ครับผม อ่า นี่โปรโมชั่นนี่ นี่มีภารกิจเนาะครับของ True Wallet เนาะ ผู้ใดบ่ทันได้ดาวน์โหลด อ่าก็ไปดาวน์โหลดมาเนาะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้ามาเนาะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างเนาะครับผม อ่า กดเข้าไปเบิ่งนี่แปดล้านนี่มูลค่าแปดล้านนี่กดเข้าไปปึ๊บ ไอ้จะเป็นล่าสมบัตินะครับ อ่าเฮาไปเบิ่งวิธีการ วิธีการเล่นครับผม อ่า นี่หนึ่งกดชวนเพื่อนนะครับผม คัดลอกลิงก์ส่งไปให้เพื่อนของคุณเนี่ย สองเพื่อนตอบรับคำชวน เมื่อเพื่อนตอบรับคำชวนโอนเงินกลับให้คุณ คุณและเพื่อนก็จะได้กุญแจ เพื่อเปิดหีบสมบัติ อ๋อ สมมุติเราเอาลิงก์นี้นะครับ เอาลิงก์ไปแล้วก็กดส่งให้ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็คันเพื่อนกดปุ๊บ แล้วเงินมันสิโอนเข้าให้เพื่อนเลยหนึ่งบาทเนาะครับ แล้ว แล้ววันนี้ให้เพื่อนโอนกลับคืนมาเนาะครับผม โอนกลับคืนมาหนึ่งบาท แล้วก็สิได้กุญแจคนละดอก อ่า ผมก็ได้ดอกหนึ่งเพื่อนก็ได้ดอกหนึ่งสิเนาะครับ คัน คันเพื่อนบ่บ่อ่าบ่โอนกลับคืนมาก็ก็เพื่อนก็ได้หนึ่งบาทไปเลยเนาะครับผม แต่ผมว่าเนี่ยโอนกลับคืนมาดีกว่าครับ เอากุญแจไปเปิดดีกว่ากุญแจมีโอกาสได้เงินหลายกว่าบาทหนึ่งแน่นอนครับผม อ่า เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาเล่นให้เบิ่งเนาะครับผม อ่าแล้วอ่าวิธีการตอบรับคำชวนล่าสมบัตินี่ ช่วยเพื่อนหาเหรียญเนาะครับ คุณจะได้รับเงินหนึ่งบาทเมื่อ ช่วยเพื่อนหาเหรียญเนี่ยสองโอนเงินกลับให้เพื่อน โอนเงินหนึ่งบาทที่คุณได้รับกลับไปให้เพื่อน เพื่อเป็นการตอบรับคำชวนนี่เนาะครับ คันโอนขึ้นมาก็สิได้กุญแจคนละดอกอ่าสามได้รับกุญแจเพื่อละไปล่าสมบัติเนาะครับผม โอเคครับผม ไปที่นี่เข้าไปไปเรียนเบิ้งครับผม อ่า ตอนนี้ผม อ่าเพิ่งโอนไป อ่า โอนกลับขึ้นไปให้เพื่อนคนหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีอยู่สองดอก เขามาใหม่ๆเลยสิมีอยู่ดอกหนึ่งนะครับผม อ่า มีกุญแจดอกหนึ่ง แล้ววันนี้เราโอน โอนไปให้เพื่อน โอนเงินไปให้เพื่อนละเราก็สิได้เพิ่มดอกหนึ่งคันผู้ใดอยากซอยผม อยากสนับสนุนผมเนาะครับผม ให้ผมมี อ่า มีเงินมา มีเงิน wallet มาแจกเนาะครับผมกะ อ่า กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม อ่า เดี๋ยวผมสิแปะลิงก์ไว้เนาะครับผม โอเคครับผมไปล่ากันเลยครับผมปึ๊บอ่าเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้จักบาทเนาะครับผม นี่ เลเวลหนึ่งนี่ครับกดไปปึ๊บ นี่มันจะมีตั๋วหนังห้าสิบเหรียญ สิบเหรียญห้าเหรียญสามเหรียญ โครงกระดูกไม่ได้รางวัลโอ้อย่าอย่าอย่าได้นี่เด้อไปล่าไป ได้เท่าไหร่เออ เปิดหีบสมบัติปึ๊บ เออได้ห้าบาทครับผม เห็นบ่ครับผมบอกแล้ว สะสมเหรียญทองครบยี่สิบเหรียญ แลกเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ยี่สิบบาทโอ้เห็นว่าครับสมุดเหนียวได้มาแล้วห้าบาท โอเคครับผมผมว่า โอนกับโอนเงินกลับขึ้นมาดีกว่านะครับอ่าคันผู้ใดกดของผมแล้วบาทหนึ่งเพราะว่าสิได้กุญแจคนละดอกเอามาเปิดเอาครับผม โอเคครับผมไปเปิดหีบถัดไปครับผม อ่าเหลืออีกดอกหนึ่งนะครับกุญแจ เปิดไปปุ๊บ เริ่มล่า ปึ๊บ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 มันสีซุ่มมา เฮาเฮาเฮาเลือกได้บ่เดี๋ยวเรา อ๋อนี่มันสามารถเลือกได้อ๋อ เสียวรถไปขั้นใดรถแทรกเตอร์นี่นี่นี่เนาะ เอารถแทรกเตอร์ขั้นใดทางล่างก่อน อ่านี่นี่มุมซ้ายอึ๊บ เปิดไว้ เออเดี๋ยวหาเหรียญอีกแล้วครับผม โอเคครับผม สะสมให้ได้ครบยี่สิบ ยี่สิบอ่าเหรียญเนาะครับผมจะได้ยี่สิบบาทโอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสั่งกล่องของขวัญกันเลยครับผม เอาอีหยังนี่ เอามันเปิดมาอีหยังนี่ เอาเข้าไปเบิ่งใหม่ดู โอเคเหรียญเบิดแล้ว ตอนนี้เขามีอยู่สิบเหรียญเนาะครับหาตรงหาให้ได้อีกสิบเหรียญ ครับผม ไปครับไปสั่งอ่า นี่ดีกว่าครับผมสั่งของขวัญดีกว่า ใช่ละสั่งอยู่ใช่ละ ใช่เนาะบัดนี้เนาะ เอาอยู่ใช่ละ เอาบ่ได้สั่งเทีย บ่เคยสั่งเทียพี่น้องใช่ละอยู่ใช่ละ กิจกรรมของขวัญเออนี่ ซองของขวัญนี่นะครับ อ่าอันนี้นี่เอาในแบ่งจำนวนเท่าๆกันหรือว่าซุ่มเอาซุ่มดีก่อนเนาะครับผม อ่าจักคนนี่มันได้สูงสุดหนึ่งร้อยผมสิ อ่าประมาณจัก ยี่สิบคนไป คำอวยพร เอาเฮงๆรวยๆไป เอาไหน เอาตังไปกินนม <laughs> เออเอานี่แหละเอาตังไปกินนมนี่แหละเออนี่ กรอกยอดเงิน อ่าห้าสิบบาทไปครับผม เออห้าสิบบาทนะครับผมยี่สิบคน เอา อ่ายี่สิบคนครับผม ดูรายละเอียดก่อนแป๊บหนึ่ง เพื่อนหนึ่งคนได้ สิบบาท สองคนได้หนึ่งร้อย อีหยังนี่คือหยัง ลุ้นสนุกใครได้มากกว่า โอ้โอเคไม่สนใจมันเถอะ ไปครับผม สร้างเออสร้างแล้วครับผมยืนยันไป ยี่สิบคนแรกเนาะครับผมอ่าเดี๋ยวคัดลอกก่อนนี่ ลิงก์จะหมดอายุภายในวันที่สิบสี่นะครับผมสิบสี่เดือนสิบสองเวลา สิบเก้าจุดสี่แปดนะครับผมอ่าคัดลอกไปคัดลอกเรียบร้อย เดี๋ยว จังไดกะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกดกระดิ่งไว้นะครับผมคันผมมาแจกสีนี่สิได้บ่พลาดเนาะครับผม อ่าเดี๋ยวผม ขออนุญาตไปลงคลิปนะครับไปตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับผม สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดี